คุณผู้ชมเห็นอะไรหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ กึ่งดึงเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับกึ่งดึงเลยครับ กึ่งดึงเลยครับกึ่งดึงเลยครับกึ่งดึงเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแต้มที่สามครับคุณผู้ชม นั่นอยู่ครับ โอ้ยโดนโดนครับคุณผู้ชม โดนนะครับ โดนนะครับ นี่ นี่ครับคุณผู้ชม โดนอยู่ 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 โดนอยู่ครับ โดนอยู่ อุ้ยตัวเอฟอยู่ครับ ตัวเอฟอยู่ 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 ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาหาใส่เบ็ดกบกันครับนี่ครับ เป็นหมายป่ายูคาครับพอดีทีมงานเอาไส้เดือนมาให้เรานะครับ ก็เลยจะมาใส่เบ็ดครับ เบ็ดมีสามสิบคันครับสามสิบสองคันนะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนเล็กครับเนี่ยครับผมก็จะใส่เข้าไปตามถนนอย่างเงี้ยครับนี่ครับ ตามถนนเส้นป่ายูคา มีเสียงเขียดอีกแอ๊กอีกแอ๊กอีกแอ๊กอยู่นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเขียดอยู่นะครับนะครับ ก็จะใส่ไปเลียบถนนอย่างเงี้ยครับ ไปอย่างนี้นะครับสามสิบคันก็จะใส่ทีหน่อยนะเดี๋ยวผมขอใส่เบ็ดก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีตัวได้แต้มไหมนะครับ ตอนนี้ฝนลงมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วครับ น้ำเต็มป่ายูคาเลยครับ เราก็จะมาใส่เบ็ดกบกันดูครับ จะพอมีตัวได้แต้มกันไหมอ่าครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอไปใส่เบ็ดก่อนครับ นี่ครับ เบ็ดเราเป็นเบ็ดเบอร์ใหญ่ครับ เบ็ดเบอร์สิบแปดนะครับ คันก็ค่อนข้างแข็งครับนะเดี๋ยวผมขอใส่เบ็ดกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมมาเชียร์ไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับครับบรรยากาศตอนเช้าๆคุณผู้ชมครับนี่ครับเมื่อวานที่เรามาใส่เบ็ดกบไว้ครับนี่ครับหมายปลายูคาน้ำขึ้นเยอะเลยครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูคันแรกกันดีกว่าครับ จะพอมีตัวได้แต้มกันไหมนะครับ ฝนเพิ่งตกนะครับ ไม่รู้ว่ากบมันจะกินเบ็ดหรือเปล่าครับ พอดีทีมงานเราเอาไส้เดือนมาให้ก็เลย มาใส่ลองดูครับ อืมยังอยู่เหมือนเดิมครับนี่ครับเบ็ดเรา แต่มันเป็นไส้เดือนเล็กอะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม จะได้ดูจะได้ไอ้นั่นเลยนะครับนี่มากับ Honda วาเวคู่ใจเหมือนเดิมครับเออดูกันไปยาวๆเลยแล้วกัน ครับคุณผู้ชม ใส่เบ็ดกบต้นฤดูฝนเลยครับ <laughs> ไม่รู้จะกินหรือเปล่านี่ครับบรรยากาศไม้เราเป็นอย่างนี้ครับใส่ก็ไม่ได้ใส่ถี่เท่าไหร่ใส่ค่อนข้างห่างครับ กบไม่ขึ้นเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม แสดงว่ากบไม่ขึ้นเลย น่าจะไม่มีหรือเปล่าหรือว่ายังไม่ถึงเวลาที่ กบกินเบ็ดครับ <laughs> ก็คอมเมนต์มาบอกมาแจ้งกันด้วยนะครับนี่ครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมครับนี่ครับ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมเลยเอ้ามีกบน้อยอยู่ครับ เด็ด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 อยู่ จากอะไรดอก แต่บรรยากาศน่ามีกบจริงๆนะคุณผู้ชม นะครับ นี่หรือว่ากบไม่ขึ้นครับ อ๋อ แต่คันนี้มีร่องรอยอยู่นะครับ มันจะมีร่องรอยการกินหรือว่ากบมันตัวเล็กก็ไม่รู้นะครับนี่ครับ คุณผู้ชมมีร่องรอยการดึงการอะไรอยู่นะครับ อาจจะเป็นกบตัวเล็กก็ได้ครับ อ๋อตัวนี้มีร่องรอยครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม หลุดหรือเปล่าครับคุณผู้ชม กบตัวเล็กหรือเปล่าครับนี่ครับเหยื่อเราหายเกลี้ยงเลยครับ นี่ครับหรือว่าเรามาสายครับมีร่องรอยการดึงอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ย จังได้เลย นี่ครับ อืม เบ็ดเรา ไม่อยู่หรือว่ายังไงเนาะ นะครับ นี่ครับ มีกบน้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงอยู่ครับคุณผู้ชม แต่เหยื่อตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ไม่โดน เฮ้ยยะ มันจะมีเต้นดึงดังดึงดังให้เราไหมนะ อืด นี่ครับไปยาวๆเลยครับ นี่ครับอย่างนี้เป็นตะเข้าแหงคุณผู้ชมไม่เข้านี่ครับเบ็ดเรา นี่ครับ ไม่เข้าโอ้ย นี่ครับ ตัวนี้ก็มีร่องรอยการกินครับนี่ครับ กบตัวเล็กบ้าครับคุณผู้ชมนี่ครับ หล่อนครับ นี่ครับมีร่องรอยกบอยู่นะครับนี่ครับ อืม มีร่องรอยกบเข้าอยู่ หลุดบ่ไม่จังใด มันหลุดหรือเปล่าครับ หรือว่าผมใส่ไม่เป็นนะครับรีบบอกผมด้วยนะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ อืม โอ้ อันนี้น่าจะหลุดครับคุณผู้ชมนี่ครับเบ็ดปีนเผาไปหมดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ กบหน่อยบ่ เข่า นี่ครับมีร่องรอยครับนี่ครับ หรือว่าผมไม่ได้มาไต้ตอนกลางคืน กบเป็นตัวเล็กวะ ไอ้ยะ คันนี้มีอาการนะคุณผู้ชมโอ้ย ไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้วครับนี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่ โอ้ น่าจะเป็นกบตัวเล็กครับคุณผู้ชม นี่ครับ น่าจะเป็นกบตัวเล็กมากินมันครับ หลุดไปซะเยอะครับหล่อนไปซะเยอะนี่ครับ นี่ครับ อ๋อ ก็ยังมีแต้มอยู่คุณผู้ชม อันนี้ขอเก็บกบก่อนครับ เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ หนึ่งแต้มครับ รอดแห้วไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ไม้ก็สวยก็แจ่มนะครับคุณผู้ชม หรือว่ามันยังไม่ถึงฤดูการใส่ มันก็น่าจะถึงแล้วนะครับหรือว่ากบยังไม่กินเบ็ดครับ หรือว่าไม่มีกบ <laughs> หรือว่าผมใส่ไม่ถูกวิธี เอา มาลุยกันต่อคุณผู้ชม ยุงลายก็เยอะๆครับคุณผู้ชม นี่ครับ คันหนึ่งอยู่นี่ ใส่ไว้ตรงนี้หนึ่งคัน อืด นี่ครับคุณผู้ชม เข้าไหมตัวนี้ ตัวนี้ไม่เข้าเลยครับ นี่ครับเบ็ดเรา นี่ครับ แต่มีกบน้อยวิ่งลงไปอยู่ครับ อืมกบมันตัวเล็กหรือเปล่านะ มันก็น่าจะมีกบตัวโตนะครับถ้ามีกบตัวเล็ก เพราะว่ามันก็น่าจะไข่ไปแล้ว ดึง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  จะมีตัวได้แต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม สิพ่อได้ปนบอมือนี้ หรือว่ามันต้องอยู่ลกๆแบบนี้แต่แบบนี้ผมก็ไม่ใส่นะครับ <laughs> มันหกมองได้หกกับบอใส่ครับ <coughs> จะมีตัวได้แต้มหรือเปล่า ตัวนี้ได้ใส่ไหมฮะ ใส่ครับน่าจะหลุดครับคุณผู้ชม นี่ครับมีร่องรอยครับ มีร่องรอยเอเล่เลยครับตัวนี้ กบหน่อยบ่ น่าจะเป็นกบตัวเล็กเลยแหละครับถ้าแบบนี้ นี่ครับอีกคันหนึ่งอยู่นี่ อีกคันหนึ่งอยู่นี่ครับ ไม่เข้าครับตัวนี้ ไม่มีร่องรอยการกิน บ่มีร่องรอยการกินเลย ตัวนี้สายเบี่ยงมาอยู่ครับคุณผู้ชม นี่ยังไง ยุดยุดอยู่ครับ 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 โอ้ยโดนโดนครับคุณผู้ชม โดนนะครับโดนนะครับนี่ นี่ครับคุณผู้ชม โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่ครับโดนอยู่อุ้ยตัวเอฟอยู่ครับตัวเอฟอยู่ตัวเอฟอยู่ตัวเอฟอยู่ โอ้ นี่ครับตัวเอฟอยู่ตัวเอฟอยู่ตัวเอฟ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ อ่าแต้มที่สองมาแล้วครับคุณผู้ชม ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ กำลังพอดีต้มนะครับโอ้มันมีกบอยู่ครับนี่แต่มัน มัน กินห่างเหลือเกิน อืดนี่ครับอ๋อใช้ได้แล้วครับแต้มที่สองมาแล้วนี่ครับ กบหมายธรรมชาติครับผมเปิดฤดูกาลล่ากบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ นี่ครับแต้มที่สองมาแล้ว เดี๋ยวผมเก็บกบก่อนนะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ คุณผู้ชมมาดูกันต่อครับ สองแต้มมันที่เรียบร้อยครับ ตัวนี้สายเบี่ยงครับคุณผู้ชม มีดุกดิกครับมีดุกดิกมีดุกดิกครับอีกแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับแต้มที่สามครับคุณผู้ชมแต้มที่สามมาแล้วครับแต้มที่สามมาแล้ว แต้มที่สามแต้มที่สามอึ๊บ นี่ครับผมแต้มที่สามมาแล้วครับคุณผู้ชมดึงดังดึงดังเลยครับแต้มที่สามแต้มที่สามอึ๊บนี่ครับคุณผู้ชม แต้มที่สามมาแล้วคุณผู้ชม มันหมานครับผม นี่ โอ้ย นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ย กินอยู่ครับมันกินเบ็ดอยู่ครับแบบนี้ โอ้ย กินอยู่กินอยู่กินอยู่ อึด นี่ครับอยู่นี่คันนึง มีกบน้อยมารออยู่ครับ มีแต่กบหน่อยบ่นี่ จังไดเนาะ สามแต้มนะครับ อย่างน้อยๆก็ไม่แห้วแล้วครับคุณผู้ชม นี่ เอิด นี่ครับผม ใส่ไว้ตรงนี้อันนึงครับไม่เข้าครับ แต่แต่ คุณผู้ชมครับ บักหอยเชอรี่ครับคุณผู้ชม โอ้ย สมพ่อกบบ่เข่าบ่นี่ ถือบักหอยเชอรี่ขึ้นมานี่แหละโอ้ย เฮ้ย มาไล่ดูกันต่อคุณผู้ชม สิพอมีโตบ่นี่ อืด ทางนี้ไม่เข้าเลยครับ ไม่เข้าเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวทางนี้มันไกลเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะได้เดินวนมาอีก มาดูกันต่อครับคันข้างหน้า มีอาการครับสายเบี่ยงลงไปครับ โอ้ยเห็นอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชม เห็นแล้วครับเห็นเลยครับ นี่ครับเห็นอะไรหรือเปล่าครับ เห็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณผู้ชมเห็นอะไรหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ กึ่งดึงเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับกึ่งดึงเลยครับ กึ่งดึงเลยครับกึ่งดึงเลยครับกึ่งดึงเลยครับ นี่ โอ้ยตัวเบอร์เอฟเลยครับแต้มที่สี่มาแล้วครับคุณผู้ชม แต้มที่สี่มาแล้ว มันหมานครับคุณผู้ชม โอ้ยเดี๋ยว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 ผมวางก่อนครับ นี่ครับแต้มที่สี่มาแล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชม แต้มที่สี่มาแล้วครับนี่ครับ โอ้ กินดีอยู่ครับนี่ เปิดปฐมฤกษ์ แต้มที่สี่มาแล้วครับคุณผู้ชม มันหมานครับ โอ้ยเดี๋ยวผมขอเก็บ มาดูจังหวะสุดท้ายกันครับ ตัวนี้เข้าอยู่ครับ อืม กบหน่อยป่ะบัดนี้ อืม มีแตลอนเลยบัดนี้ นี่ครับคุณผู้ชมจังหวะสุดท้ายอีกห้าคันครับ ดูยาวไปเลยเลยกันเดี๋ยวค่อยเก็บกลับหลังมาทีเดียว นี่ครับคุณผู้ชม ใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็น่าจะหลุดครับคุณผู้ชมนี่ครับเหยื่อหายเกลี้ยงเลยครับมีร่องรอยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ดึงดังดึงดังอยู่ครับ โอ้กบน้อยเยอะอยู่ครับนี่ มันเป็นกบตัวน้อยบ่นี่ กินเบ็ดบ่ถือบ่ เราเอาขึ้นสูงหรือเปล่าครับ นี่ครับตัวนี้ยังอยู่ครับไม่มีตัวเข้าครับ เห็นกบน้อยไหมครับ นี่ครับกบน้อยครับดองแดงดองแดงอยู่ครับนี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็หลุดครับคุณผู้ชม นี่ครับหลุดครับคุณผู้ชม พันล้มง่มเลยครับหลุด โอ้ยมันต้องมาใต้ตอนกลางคืนด้วยหรือเปล่าคุณผู้ชม ต้องมาส่องตอนกลางคืนมายามตอนกลางคืนด้วยครับ กบตัวเล็กมันกินไม่จังมันก็จะหลุดครับนี่ครับตัวนี้ก็หลุดครับ นี่ครับ ร่องรอยครับหลุดครับตัวนี้ก็ได้ อืม มาดู สองคันสุดท้ายครับ ตัวนี้ไม่เข้าคุณผู้ชม บอเข่า จะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ จืดนี่ครับบรรยากาศมันจะมีกบแหงครับนี่อย่างเงี้ยครับ ใส่ซุกเข้าไปอย่างนี้ทำไมผมไม่ใส่เมื่อวานนี้ มันมืดบ่ฝนตกด้วยครับเมื่อวานนี้ ก็เลย ไม่ได้หมุนเข้าไปใส่ คันสุดท้ายอยู่ตรงนี้ นี่ครับคันสุดท้ายอยู่ตรงนี้ บ่อเข่าครับคุณผู้ชม เอาครับคุณผู้ชม วันนี้ก็พอได้ป่นพอได้แก้อยู่ครับได้ไปสี่แต้มครับคุณผู้ชม กบน้อยตัวหนึ่งกบตัวไซส์หำหามอีกสามตัวครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับคุณผู้ชมแต่ยุงค่อนข้างเยอะครับอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเราครับมีจุดไหนที่เรา จะพอใส่ได้นะครับคุณผู้ชมหมายความว่าจุดไหนที่จะให้เราแก้ไขเพื่อให้มันถูกดีกว่านี้ครับ หมายนี้มีกบแน่ๆครับผมได้ไปสี่แต้มแล้วก็หลุดโอ้หลุดเป็นสิบอยู่นะครับคุณผู้ชมหลุดเป็นสิบอยู่นะครับก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่า ใส่ยังไงมันถึงจะโดนมันถึงจะได้นะครับกบน่าจะไม่ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันเป็นต้นฤดูฝนครับอ่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พวกเราครับเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดกลับบ้านกันแล้วครับผม สุขโขสุขขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ